ฮัลโหล ก็สวัสดีเด็กๆอีกครั้งนะคะในภาคบ่ายนะคะ คุณครูก็อย่างที่เพื่อนบอกนะคะว่าคุณครูก็ค่อนข้างที่จะดูแลนักเรียนในเรื่องของวิชาของครูนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะอึดอัด นะคะ แต่ว่า ครูคิดว่าวิชาของครูนะคะ ครูก็ยังยืนยันว่าทำให้เด็กฉลาด เพราะฉะนั้นครูก็อาจจะเข้มงวดกับนักเรียนนะคะ บางคนทำงานมาเนี่ยจริงๆฝีมือน่ะดีมากเลย แต่ว่าด้วยความว่าเวลาน้อยหรือว่าไม่ตั้งใจหรือว่าอื่นๆที่เข้ามาทำให้นักเรียนเนี่ยเปลี่ยนตัวเองครูก็จะเรียกมานะคะ เรียกมาเพื่อทำงานให้มันดีขึ้นเติมเต็มขึ้น นักเรียนก็อาจจะรำคาญคุณครูนะคะสำหรับคนที่ทำไม่เป็นเนี่ยคุณครูก็พยายามที่จะให้นักเรียนได้ทดลองนะคะว่านักเรียนทำได้หรือไม่ได้ก็อาจจะอึดอัดเหมือนกัน ครูก็ ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ ถ้ารู้สึกว่าจู้จี้กับนักเรียนมากเกินไปนะคะ แต่ทั้งนี้ครูก็ตั้งใจดีที่สุดแล้วค่ะ อยากให้นักเรียนน่ะเป็นคนที่ มีจิตใจที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ จิตใจร่าเริงนะคะ วิชาเราครูบอกแล้วว่าเป็นวิชาคลายเครียด นักเรียนเรียนวิชาอื่นมา นักเรียนเอาดินสอมาขีดเขียน ปกตินักเรียนก็ขีดเขียนอยู่แล้วใช่ป่ะคะ แต่ขีดเขียนผิดที่ผิดเวลาใช่ไหม สมุดหนังสือนักเรียนเนี่ยเต็มไปด้วยการเขียน แต่แปลกนะมาทำส่งคุณครูเนี่ยนักเรียนไม่เอาตรงนั้นมาใช้เลยนะคะ ก็ยังไง ครูก็ยินดีที่จะเป็นครูตลอดชีวิตของนักเรียนนะคะ นักเรียนมีปัญหาเรื่องวิชาที่คุณครูเป็นผู้ที่ช่วยเหลือนักเรียนได้ นักเรียนก็ทักทายมานะคะ มาหาถึงบ้านนะคะ โตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้ว มีอาชีพที่ดีหรือว่าไม่ดีอย่างไร ก็ยังเป็นศิษย์เป็นครูกันได้อยู่นะคะ คุณครูก็ ฝากไว้ด้วยนะคะว่าครูไปวันนี้ไม่ได้ว่าไปรับนะคะ ลูกศิษย์ครูตอนนี้ก็ติดต่อครูกันทั้งนั้นเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็ทักทายกันมาแต่เช้าทุกวัน นักเรียนก็น่าจะมีโอกาสแบบนั้นเมื่อโตขึ้นนักเรียนตอนนี้รำคาญคุณครูเดี๋ยวพอเป็นผู้ใหญ่แล้วก็อาจจะเริ่มคิดถึง เราก็เจอกันได้ เพราะว่าตอนนี้ เทคโนโลยีที่นักเรียนติดเนี่ยถ้าใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ มันก็เป็นประโยชน์จริงๆ ก็คือประโยชน์ในการสื่อสารให้ถูกทางถูกที่ เพราะฉะนั้นครูฝากไว้ ครูมักจะพูดบ่อยๆนะว่าเรื่องโทรศัพท์เนี่ยนักเรียนต้องรู้เรียนรู้เล่นเป็นเวลา ไม่ใช่ครูผู้สอนก็อ่านสอนนักเรียนอยู่หน้าห้องเนี่ยนักเรียนก็แอบเล่นนะคะ ครูอยากให้นักเรียนเปลี่ยนตัวเอง อยากให้ประเทศไทยนะคะ มีนักเรียนที่มีคุณภาพเหมือนนักเรียนชาติอื่นนะคะ และก็มีเทคโนโลยีเป็นเครื่องช่วยการศึกษา ไม่ใช่เอามาเล่นส่งเดชไร้สมองนะคะ ครูฝากไว้ด้วย นักเรียนสังเกตเห็นว่า ที่ผ่านมาตั้งแต่วันแรกที่เปิดเนี่ยครูโยนงานลงไลน์หมดเลย เพราะอะไรเพราะว่าครูต้องการให้เรียนเห็นว่าโทรศัพท์มันมีประโยชน์มากกว่าที่นักเรียนมาเล่นกัน แล้วครูก็หวังว่าเทอม2เจ้าโทรศัพท์เครื่องนี้งานที่ครูส่งไปให้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับวิชาที่นักเรียนจะเรียนนะคะ เพราะเทอม2ครูได้ยินมาว่าคุณครูอาจจะไม่ได้มาสอน นักเรียนก็อาศัยข้อมูลจากโทรศัพท์นะคะทำงานส่งได้ครูฝากไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ครูก็บอกแล้วว่าครูพร้อมที่จะดูนักเรียนนะคะ ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นครูไม่ต้องอวยพรครูก็รู้ว่านักเรียนทุกคนจะประสบความสำเร็จนะคะ ใครที่ยังไม่มีจุดยืนนะคะ ยังไม่ได้คิดว่าตัวเองจะไปทางไหน ก็น่าจะคิดได้แล้วล่ะ หลังจากที่คุณครูพูดนะคะ ก็คุณครูก็รักนักเรียนทุกคนนะคะ แล้วก็รักคุณครูม.3 ทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
นี่ก็เป็นความรู้สึก